โอ้ยโอ้ยเสีย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ไอ้ไอ้เจมส์
ครับเสีย
มึงมึงไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
ไอ้ไอ้พวกนั้นมันกลับมาอีกแล้วเสีย
ฮะมึงกล้ามาล้วงคองูเห่าอย่างกูเหรอ ถ้าอย่างนั้นล่ะไอ้เจมส์
ครับ
มึงมึงดักอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกูไปหาที่แอบก่อน
เอาเสีย ไอ้เสียไอ้เสียไอ้เสียเฮียโอ้ยจะพาไปหาหมอก็ไม่มีอ่ะโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไอ้พวกโจรกระจอก มึงอย่าคิดนะ ว่าพวกมึงจะทำอะไรกูได้เว้ย <laughs> เฮ้ย ไอ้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 หยอยมึงมาได้ไงวะ
มึงคงรู้นะว่ากูมาได้ยังไง
อ๋อ มึงมาตามแฟ้มของมึงมึงสิงอยู่ในแฟ้มได้ใช่ไหมแล้วที่มึงมามึงต้องการอะไรวะ
กูต้องการแฟนของกูคืน
อ๋อที่มึงติดตามรังควานกูเนี่ยมึงต้องการอยากได้แฟ้มคืนใช่ไหมได้ มึงตายแล้วไม่รู้จักตายไงอ๋อมึงไม่ยอมไปผุดไปเกิดมึงอยากได้แฟ้มเอาสิกูนี่แหละจะส่งวิญญาณมึงให้มึงตายตามไปกับแฟ้มของมึง
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้นะเว้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยไปกู เฮ้ย
ให้มึงรู้ซะมั้ง ว่ากังถูกแทงข้างหลังเป็นยังไง อาแยม ฝากจัดการมังด้วย
เฮ้ยไปกู